สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศจีน มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า วิญญาณไร้หัว สองพันยี่สิบสาม เรื่องราวความสยองได้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เมื่อจู่ๆมีเหตุการณ์ตายอย่างเป็นปริศนา พวกเขาจึงต้องหาคำตอบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่ เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละหนึ่งไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับในค่ำคืนอันเงียบสงัด ราวกับโลกทั้งใบกลั้นหายใจ แสงจันทร์สีนวลผ่องสาดสะท้อนกระทบกับหลังคาบ้าน หลี่ต้าตานชายผู้ที่มีอาชีพเย็บศพ เขากำลังทำงานอย่างขมักเขม้น และในระหว่างนั้น จางเฉียนลูกน้องของเขาก็ได้เข้ามา พร้อมกับบอกว่ามีงานใหญ่ให้ทำ พอพูดจบ จางเฉียนก็ได้วางร่างของหญิงสาวคนหนึ่งลง แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่า ในระหว่างทางที่เขามา เขาเจอกับคนรวยคนหนึ่งที่มาจ้างให้เขาเอาร่างนี้มาประกอบ โดยบอกว่าต้องการด่วนที่สุด แต่พอหลี่ต้าตันได้เปิดดู เหงื่อของเขาก็ถึงกับแตกพลั่กเลยนะครับ เขาถามกับจางเฉียน ว่าจำกฎที่นี่ไม่ได้หรอ ที่นี่ไม่รับทำศพที่ไม่มีหัว เพราะมันอัปมงคลเกินไป แต่จางเฉียนก็บอกว่า คนคนนั้นให้เงินมาเยอะ และเขาก็เห็นว่าอาจารย์กำลังหาเงินจัดงานแต่งให้กับลูกชาย เขาจึงอยากหางานมาให้ แต่หลี่ต้าตันก็ยืนยันคำเดิมว่าเขาไม่รับงานนี้ แล้วเขาก็ไล่ให้จางเฉียนนำศพไปคืน แต่พูดยังไม่ทันจะขาดคำ จู่ๆก็มีเสียงอะไรบางอย่างได้ดังขึ้น พอพวกเขามองออกไปดู ก็เห็นว่าที่ลานหน้าบ้าน มีคนคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ ซึ่งคนคนนั้นสวมชุดคลุมทั้งตัว มองดูแล้วพิลึกชอบกล และเสียงที่พวกเขาได้ยิน ก็คือเสียงถุงเงินที่หล่นอยู่บนพื้นนะครับ พอหลี่ต้าตานได้หยิบขึ้นมาดู เขาก็เห็นว่าในนั้นมีเงินจำนวนมากถึงขั้นทำให้เขาเปลี่ยนใจทันที เขาบอกว่าจะรับงานนี้ ซึ่งตามปกติแล้ว จางเฉียนจะอยู่ช่วยงานอาจารย์นะครับ แต่วันนี้เขาได้เงินเยอะ เขาจึงจะขอแวะไปเที่ยวหอนางลมสักหน่อย แต่อาจารย์ก็พยายามจะห้าม เพราะเขารู้สึกไม่ค่อยดี แต่จางเฉียนก็ไม่ฟัง เขาบอกว่านานๆทีจะได้เที่ยวสักครั้ง อาจารย์จึงเสนอว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ให้รีบไปรีบกลับ ส่วนเขาจะทำงานรอที่นี่ ทางด้านจางเฉียนก็รับปากนะครับ พอพูดจบ หลี่ต้าตันก็รีบเอาหนังหมูมาขูด เพื่อที่เขาจะทำใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน เหตุการณ์อันน่าขนลุกก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเขาเห็นว่ามีฝูงสุนัขได้มาเห่าอยู่ที่หน้าบ้านไม่หยุด แค่นั้นยังไม่พอ เขายังเห็นว่าร่างของผู้หญิงคนนั้น ได้หายไปอย่างเป็นปริศนา เขาที่เริ่มรู้สึกแปลกๆจึงจะรีบหนีนะครับ แต่มันก็ไม่ทัน เพราะผีผู้หญิงตนนั้น ได้โผล่เข้ามาเล่นงานเขาเสียก่อน จากที่เขาเป็นคนปกติ ตอนนี้ก็กลายเป็นคนบ้า ควบคุมตัวเองไม่ได้ พูดพร่ำเพ้อว่าถูกผีหลอก ลูกชายกับลูกสะใภ้จึงได้พาเขาไปรักษากับแม่มดคนหนึ่ง ซึ่งพวกเขาหวังว่าแม่มด จะช่วยทำให้ทุกอย่างดีขึ้น แต่มันกลับไม่ใช่นะครับ อาการของหลี่ต้าตานแย่ลงมากกว่าเดิม จนสุดท้ายเขาก็เสียชีวิต พอถึงตอนเช้า เรื่องที่เกิดขึ้นก็ดังไปทั่วทั้งบาง จนสารวัตรเจ้าตำรวจน้ำดี ต้องลงพื้นที่ด้วยตัวเอง และเขาก็สั่งให้ลูกน้อง เก็บหลักฐานไปตรวจ เพราะเขาเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องลี้ลับแต่อย่างใด แค่นั้นยังไม่พอ เขายังสอบปากคำจางเฉียน ลูกน้องคนสนิทของหลี่ต้าตาน จางเฉียนก็บอกว่าก่อนหน้านี้ เขาได้ให้อาจารย์ทำศพของผู้หญิงที่ไม่มีหัว แต่พอเขากลับมา เขาก็เห็นว่าอาจารย์พูดเหม่อลอยไม่มีสติ และผ่านไปไม่กี่วัน ก็ได้ข่าวว่าลูกชายกับลูกสะใภ้ของอาจารย์ ได้หวานให้แม่มดคนหนึ่งมารักษาอาการให้ พอสารวัตรเจ้าได้ยิน เขาก็อยากรู้ที่อยู่ของเธอนะครับ ชาวบ้านก็บอกว่าแม่มดคนนั้น อาศัยอยู่ที่ตำบลเฟิงตู แต่ไม่มีใครไปที่นั่นนานแล้ว เพราะเขาลือกันว่าที่นั่นมีผี แต่สารวัตรเจ้าก็ไม่กลัว เขาสั่งให้ลูกน้องลงพื้นที่ทันที จนไปถึงบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านของตระกูลโม เศรษฐีเก่าผู้ร่ำรวย และพอพวกเขาเริ่มสำรวจ พวกเขาก็ได้พบกับหญิงสาว ที่กำลังนั่งทำพิธีอยู่ในนั้น ลิ้วยงหนึ่งในตำรวจก็บอกว่า นี่คือพิธีกรรมสัตว์ทั้งห้า เป็นพิธีปิดผนึกความชั่วร้ายของปีศาจ แต่ยังไม่ทันจะสำเร็จ สารวัตรเจ้าก็ได้เข้าไปจับตัวเธอเสียก่อน และแน่นอนว่าเขานั้นไม่เชื่อ ว่าเรื่องงมงายพวกนี้จะมีอยู่จริง แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ที่นี่ยังมีชายร่างท้วมสูงใหญ่ ได้มาเป็นบริวารของเธออีกด้วย นั่นจึงทำให้ตำรวจจับตัวไปด้วยกัน จากนั้นพวกเขาก็เริ่มสอบสวน จนได้รู้ว่าคนที่ส่งศพให้ลีต้าตานทำ ก็คือเธอนั่นเอง เธอบอกว่าการทำแบบนี้ เป็นการปิดสิ่งชั่วร้าย ไม่ให้ออกมาจากร่างของหญิงสาวคนนั้น แต่ลีต้าตานกลับทำไม่ได้ เขาจึงกลายเป็นเครื่องเซ่นสังเวยของผีตนนั้นแทน แต่สารวัตรเจ้าก็ไม่เชื่อนะครับ พอลิวยงสืบมาแล้วว่า ที่ศพของหลีต้าตาน มียาพิษชนิดหนึ่งได้ผสมอยู่ในเลือดของเขา สารวัตรเจ้าจึงถามเป็นครั้งสุดท้าย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ศพผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร และหัวของเธอนั้นอยู่ที่ไหน แต่ถามยังไงแม่มดก็ไม่ตอบเธอเอาแต่พูดเพ้อว่าหญิงสาวคนนั้นคือปีศาจสารวัตรเจ้าที่ไม่อยากคุยด้วย เขาจึงสั่งให้ลูกน้องจับเธอไปขังจากนั้นเขาก็ได้เริ่มสอบสวนชายที่เป็นบริวาร ที่มีชื่อว่าหลีสันนะครับหลีสันก็เล่าให้ฟังว่าหญิงที่เป็นแม่มดมีชื่อว่าคุณหนูมู่ฟางเธอเกิดในตระกูลร่ำรวย อาศัยอยู่ตำบลเฟิงตูมานานแล้วแต่หลังจากที่พ่อแม่เธอเสียชีวิตเธออาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นคนเดียว เขาที่สงสารจึงคอยเอาอาหารมาส่งให้ พอหลังจากสอบสวนเสร็จสารวัตรเจ้าก็ได้กลับมาที่บ้าน และเขาก็ได้เล่าคดีที่เกิดขึ้นให้กับภรรยาฟัง พอภรรยาของเขาได้ยิน เธอก็เตือนให้เขาระวังตัวเพราะโลกนี้ไม่มีอะไรเชื่อใจได้ วันต่อมา หมอชันสูตรก็ได้แจ้งเรื่องแปลกๆให้กับพวกเขาฟังนะครับหมอบอกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่มีหัวก็จริง แต่ร่างกายของเธอไม่เน่าไม่เปื่อย เป็นศพที่สมบูรณ์มากๆแค่นั้นยังไม่พอ ในร่างของหญิงสาวคนนี้ ยังตรวจพบเมล็ดสีดำเล็กๆที่เป็นผลของพืชชนิดหนึ่ง ที่มีชื่อว่าหญ้าเทวดา เขาที่นำมาพิสูจน์ก็พบว่าพืชชนิดนี้มีสารกล่อมประสาททำให้เห็นภาพหลอน สารวัตรเจ้าจึงเดาว่าอาการที่หลีต้าตานเป็น น่าจะเกิดจากพืชชนิดนี้ พอได้รู้แบบนั้นพวกเขาก็บึ่งตรงไปหาแม่มดเพื่อจะสอบปากคำเธออีกครั้งแต่เธอก็ไม่ยอมพูดอะไร เธอบอกแค่ว่าหญิงสาวคนนั้นคือวิญญาณชั่วร้ายแต่สารวัตรเจ้าก็ไม่ฟังนะครับเขาบอกว่าไม่มีผีสางอะไรหรอกให้สารภาพมาเถอะ แต่หญิงแม่มดก็ไม่ยอม นั่นจึงทำให้เกิดการยื้อยุดฉุดกระชากจนผมของเธอหลุดออกมา สภาพของเธอดูน่ากลัวมากๆแล้วเธอก็งับเข้าที่มือของสารวัตรเจ้าจนทำให้เขาได้รับบาดเจ็บพอถึงตอนค่ำ หลิวหยงก็ได้ถามกับสารวัตรนะครับ ว่าเราไม่ย้ายศพของหญิงสาวคนนั้นไปที่อื่นหรอเพราะตั้งไว้กลางโรงพักมันดูน่ากลัวพิกล หรือไม่งั้นก็เผาทิ้งไปเลย สารวัตรก็บอกว่าไม่ได้ อย่าให้ใครไปแตะต้องเด็ดขาดจนกว่าคดีจะจบ ทางด้านหลิวหยงก็เข้าใจนะครับ แต่ยังไม่ทันจะข้ามคืน เหตุการณ์อันน่าขนลุกก็ได้เกิดขึ้น เมื่อหญิงแม่มดคนนั้น ได้ถูกบางอย่างเข้าเล่นงานจนตาย แค่นั้นยังไม่พอ อาหลงภรรยาของสารวัตรเจ้า ยังถูกผีไม่มีหัวเข้ามาหลอก พอถึงตอนเช้า ข่าวของหญิงแม่มดก็ดังไปทั่วโรงพัก และคนแรกที่ต้องสอบสวนก็คือชายที่อยู่ในห้องขังใกล้ๆเขาบอกว่าเมื่อคืน เขาเห็นหญิงแม่มดพูดพร่ำเพ้ออะไรสักอย่าง แล้วเธอก็เอาเลือดมาเขียนที่กำแพง เขาพยายามร้องให้คนช่วยแล้วแต่ไม่มีใครได้ยิน ก็แน่นอนนะครับเพราะเมื่อคืนนี้ พวกตำรวจพากันไปดื่มจนเมา แต่ยังไงก็ตาม สารวัตรเจ้าก็ต้องส่งศพของหญิงแม่มดไปชันสูตรเพื่อสืบหาสาเหตุที่เธอตาย และในวันเดียวกัน อาหลงก็ได้พาลูกมาที่โรงพักแต่ไปเดินอีท่าไหนก็ไม่รู้ จู่ๆเสี่ยวเมืองนั้นหายตัวไป สารวัตรเจ้าจึงสั่งให้ลูกน้องออกตามหาแต่ยังไม่ทันจะถึงไหน พวกเขาก็เห็นว่าเสี่ยวเมืองนั้นอยู่กับหลิวหยง เขาบอกว่าเจอเธอเดินอยู่คนเดียว พอพูดจบเขาก็เอาขนมให้กับเธอกิน สารวัตรเจ้าก็ขอบคุณนะครับที่เขาช่วยดูแลลูกให้ ต่อมาผลชันสูตรก็ได้ออก คุณหมอบอกว่าหญิงแม่มดตายแบบผิดธรรมชาติมากๆ กระดูกของเธอหักทั้งหมด และยังมีเมล็ดหญ้าเทวดาได้ปนอยู่ในร่างอีกด้วย แต่ยังไงก็ตาม คุณหมอก็ไม่เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นฝีมือของผี และในวันเดียวกัน ลูกน้องก็ได้มาแจ้งกับสารวัตรว่าเขาตามสืบประวัติของหญิงสาวหัวขาดแล้ว เขาบอกว่าเธอเป็นนางเอกของคณะงิ้วชื่อดัง แต่วงแตกไปเมื่อสามปีก่อน จึงไม่รู้ว่าเธอน่ะชื่ออะไร สารวัตรเจ้าจึงสั่งให้เขาไปตามสืบมาให้ได้ กลางดึกในคืนวันนั้น ก่อนที่สารวัตรจะเข้านอน จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ที่ดังออกมาจากห้องของลูก พอเขาเปิดเข้าไปดู ก็เห็นว่าเป็นเสี่ยวเมิง ที่กำลังยืนเอาหัวโขกผนังอยู่ เขาที่เห็นท่าว่าจะไม่ดี จึงรีบส่งตัวเธอไปโรงพยาบาล และพอคุณหมอได้ตรวจ คุณหมอก็บอกว่าที่เป็นแบบนี้ คือในร่างกายของเสี่ยวเมิง มีพิษชนิดหนึ่งได้ปนอยู่ ซึ่งเป็นพิษที่ส่งผลต่อระบบประสาท แต่ที่น่าเป็นห่วงมากกว่านั้น คือร่างกายของเธออ่อนเพลียอย่างหนัก ต้องเฝ้าดูในระยะยาว พอสารวัตรเจ้าได้ยิน เขาก็อึ้งไปเลยนะครับ และเขาก็โทษตัวเองว่าที่ลูกเป็นแบบนี้ น่าจะเกิดจากพิษของหญ้าเทวดา ที่เขาเอากลับบ้านมาด้วย และจู่ๆอาหลงก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวาน เธอสังเกตเห็นว่าเสี่ยวเมิงมีอาการแปลกๆ แต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไร หลังจากวันนั้น สารวัตรเจ้าก็ได้เอาแต่นั่งหาข้อมูล เกี่ยวกับการถอนพิษของหญ้าเทวดานะครับ แต่หายังไงก็หาไม่เจอ แค่นั้นยังไม่พอ เขายังฝันเห็นว่าเสี่ยวเมิง ได้กลายเป็นผีที่ไม่มีหัว เขาที่ตกใจจึงสะดุ้งตื่น และด้วยความที่เป็นห่วงลูก เขาจึงรีบไปหาเธอที่โรงพยาบาล แต่เขาก็พบว่าเธอนอนอยู่คนเดียว ส่วนอาลงหายไปไหนก็ไม่รู้ เขาจึงได้เดินตามหา จนสุดท้ายก็ได้พบกับเธอ ที่แต่งตัวเป็นนักแสดงงิ้ว และที่ต้นคอก็มีแผลผุพอง ใกล้กับโดนพิษเข้าเหมือนกัน และยังไม่ทันจะทำอะไร อาหลงก็ได้เดินหนีไปนะครับ พอถึงตอนเช้า สารวัตรก็บึ่งตรงไปหาลีซาน แล้วเขาก็ถามถึงเรื่องหญ้าเทวดา แต่ลีซานก็บอกว่าไม่รู้ ลูกน้องที่เห็นท่าว่าจะไม่ดี พวกเขาจึงได้เข้ามาห้าม แต่จู่ๆลีซานก็ได้เล่าอะไรบางอย่างให้ฟัง เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ คุณหนูดูปกติดี แต่ได้ข่าวมาว่าเธอแอบชอบผู้ชายคนหนึ่ง ที่มีภรรยาอยู่แล้ว แต่ไปทำอีท่าไหนก็ไม่รู้ จู่ๆผู้ชายคนนั้นก็ได้แต่งเข้ามาในบ้าน ซึ่งเขามีชื่อว่ามู่หยวน และหลังจากพ่อกับแม่ของคุณหนูตาย มู่หยวนก็คุมอำนาจทั้งหมด ใครหน้าไหนก็ไม่กล้าขัดคำสั่ง แถมเขายังชอบทำร้ายคุณหนูอีกด้วย และหลังจากวันนั้น คุณหนูก็เริ่มมีอาการอย่างที่เห็น เธอมักจะเผากระดาษ สวดส่งวิญญาณว่าอย่าเข้ามายุ่ง เธอทำแบบนี้อยู่หลายปี จนกระทั่งวันหนึ่งไฟเกิดลุกไหม้ เธอนั้นถูกไฟคลอกแต่ก็ไม่ตาย และหลังจากวันนั้น ก็ไม่มีใครเห็นมู่ยวนอีกเลย เขาหายตัวไปอย่างลึกลับ ตำรวจก็ได้ทำต่อนะครับ ว่าแล้วภรรยาเก่าของมู่ยวนชื่อว่าอะไร เขาก็เล่าให้ฟังว่า เธอเป็นนักแสดงงิ้วชื่อดัง ที่มีชื่อว่าชิงเอ๋อ ได้ข่าวว่าทั้งสองเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแต่ในคืนเทศกาลฉลองผู้ไฟ ชิงเอ๋อนั้นถูกใครบางคนฆ่าตาย หัวของเธอถูกตัดพอตำรวจได้ยินก็รู้เลยนะครับว่าศพที่ไม่มีหัวก็คือชิงเอ๋อนั่นเอง พวกเขาจึงเดาว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่า ที่โม่ฟางจะส่งคนไปฆ่าชิงเอ๋อแต่ลีซันก็บอกว่าคดีนี้ มันจบไปตั้งแต่สามปีที่แล้ว ทางด้านลูกน้องก็บอกว่าจำได้ แต่พวกเขาก็ลืมว่าใครเป็นคนเซ็นจบคดี นั่นจึงทำให้พวกเขาต้องไปค้นเอกสารเก่าๆจนสุดท้ายก็ได้พบกับแฟ้มคดีที่ว่านั้น และคนที่เซ็นก็คือหลิวยงแต่เขาก็บอกนะครับ ว่ามันนานแล้วเขาอาจจะจำไม่ได้ พอถึงตอนค่ำ สารวัตรเจ้าก็ได้กลับมาที่บ้าน และเขาก็เห็นว่าอาหลงไม่เป็นตัวของตัวเองเธอเดินอยู่ในบ้านมืดๆและพอเข้าไปใกล้ๆเธอก็พุ่งเข้ามาเล่นงานเขาแต่จู่ๆสติของเธอก็กลับคืนมา นั่นจึงทำให้เขารอดตายได้อย่างหวุดหวิดแต่พอถึงตอนเช้า เรื่องที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นนะครับเมื่อพวกเขาเห็นว่ามีตำรวจถูกฆ่าตาย สารวัตรเจ้าที่ลงพื้นที่ เขาก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฝีมือของหลิวยง เพราะหลิวหยงไม่มาทำงาน รวมไปถึงก่อนหน้านี้หลิวหยงยังมีพฤติกรรมแปลกๆพวกเขาจึงได้ไปตามหาที่บ้าน และพอเปิดประตูเข้าไป สิ่งที่เห็นก็ทำให้พวกเขาตกใจมากๆเมื่อพวกเขาเห็นว่าในนั้นมันมีลานพิธีกรรมได้ถูกตั้งอยู่ และพอสารวัตรได้ค้นดู เขาก็ได้พบกับตำราเล่มหนึ่ง ซึ่งในนั้นก็บอกเอาไว้ว่าการที่จะปิดผนึกวิญญาณชั่วร้ายได้ ต้องใช้ร่างของหญิงสาวที่ถูกพิษหญ้าเทวดา พอได้รู้แบบนั้น สารวัตรเจ้าก็รีบไปหาอาลงทันที และจู่ๆเขาก็บังเอิญได้พบกับลานพิธีกรรม ที่ถูกตั้งอยู่ในป่า พร้อมกับร่างของอาหลงที่นอนหมดสติอยู่ตรงนั้นแต่ยังไม่ทันจะทำอะไร เขาก็ถูกหลิวหยงทุบไปที่ท้ายทอยจนสลบจนเวลาผ่านไปสักพักเขาที่ฟื้นขึ้นมา ก็เห็นว่าหลิวหยงกำลังทำพิธีกรรมอยู่ เขาจึงบอกว่าเรื่องพิธีกรรมไม่มีอยู่จริงหรอกเพราะเขารู้แล้วว่าหลิวหยง คือคนที่อยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์ตายทั้งหมดนี้ หนังจึงเผยให้เราเห็นว่า อาการที่เสี่ยวเมิ่งและอาหลงเป็นเกิดจากการที่หลิวหยงแอบเอาเมล็ดหญ้าเทวดาให้กับพวกเธอกิน และสาเหตุที่โม่ฟางถูกจัดการ ก็คือหลิวหยงอยากจะปิดปากเธอ ที่เธอจ้างวานให้เขาไปจัดการกับชิงเอ๋อภรรยาของมู่หยวนเมื่อหลายปีก่อนแต่ต้องเท้าความกลับไปว่าหลังจากวันนั้นโม่ฟางเริ่มประสาทหลอนอ้างว่าถูกวิญญาณของชิงเอ๋อตามมาหลอกแต่ความจริงนั้นไม่ใช่นะครับเธอน่ะกลัวจนเป็นบ้าไปเอง แต่ถึงจะพูดยังไง หลิวหยงก็ไม่สนเขาจะจัดการกับสารวัตรเจ้าให้ได้ นั่นจึงทำให้ทั้งคู่ได้ต่อสู้กัน สุดท้ายหลิวหยงก็ถูกจัดการจนตาย แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน สารวัตรเจ้าก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังแว่วเข้ามาในหู แล้วเขาก็เห็นว่าเสี่ยวเมิ่งได้มาหา โดยเธอบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันเป็นความผิดของเขา เขาที่ได้ยินก็งง ว่าเธอน่ะพูดอะไร หนังจึงย้อนกลับไปให้เราเห็นว่า แท้ที่จริงแล้ว สารวัตรเจ้าก็คือมู่หยวนนะครับเขาเป็นตำรวจที่กำลังตกชั้นเขาจึงหาทางออกโดยการแอบไปคบกับโม่ฟาง หญิงสาวครอบครัวตระกูลเศรษฐีเพื่อที่เขาจะใช้อำนาจในตระกูลนี้รักษาตำแหน่ง แต่เขาไม่คิดว่าโม่ฟาง จะจ้างให้คนไปจัดการกับภรรยาของเขา ในตอนนั้นเซียวเมิง ก็บอกให้เขาตั้งสติ แล้วยอมรับความจริงซะ และจู่ๆหนังก็ได้ตัดไปที่ห้องพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งก็พบกับชายแก่ ที่กำลังนอนใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่บนเตียง และข้างหน้าของเขาก็มีหญิงสาวคนหนึ่งได้ยืนอยู่ ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เธอคือเสี่ยวเมิ่งนั่นเอง และคนที่นอนอยู่ตรงนั้นก็คือสารวัตรเจ้าหรือมู่หยวน ใช่แล้วครับ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นภาพในอดีตที่ตามมาหลอกหลอนเขา จนทำให้เขาล้มป่วย เขายอมรับว่าเสียใจ ที่ทำกับภรรยาตัวเองแบบนั้น และเขาก็รู้นะครับว่าเขาจะอยู่ได้อีกไม่นาน เขาจึงขอให้เซียวเมิง เรียกเขาว่าพ่อสักครั้ง แต่เธอก็ไม่สนใจ เธอเดินหนีอย่างหน้าตาเฉย และแน่นอนว่า ไม่มีสิ่งไหนเจ็บปวดเท่ากับการที่ไม่ได้รับความรักจากลูกอีกแล้ว สุดท้ายเขาจึงตัดสินใจ กระโดดหน้าต่างปิดชีวิตตัวเอง และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องพอใช้ได้ ความสยองของหนังก็ถือว่าพอมีบ้าง และอย่างที่เรารู้จักหนังจีนจะไม่ค่อยมีผี ส่วนมากจะเป็นการสืบสวน หาความจริงซะมากกว่า และสำหรับใครที่อยากจะหาหนังดูคั่นเวลา หนังเรื่องนี้ก็ถือว่าพอดูได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผม มีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ